สวย มาแล้ว มาแล้ว เอ้ย100แล้วทุกคน กล้วยมาอีก10 บาท มาอีก25 บาททุกคน เอาดิครับ143 151 บาท มาอีก10 บาททุกคน มาอีก35โอ้โหยมาอีก10 บาท206 บาทแล้วเพื่อนๆคูณ4ปึ๊บ824 บาทสวยๆจ้าวันนี้ค่ะทุกคน โอเคนะคะ ตอนนี้ก็คือได้กำไรมาเรียบร้อยแล้วนะเพื่อน
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะวันนี้นะเราก็อยู่กันที่เกมซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะนะเรายังไม่เคยลงเกมนี้ในช่อง Ready ของเราเลยนะเพื่อนนะวันนี้เอาทุนมาที่154 บาทเท่านั้นนะวันนี้บอกก่อนเลยนะคะว่า ขอไม่เน้นกำไรนะว่าจะได้เท่าไหร่ช่างมันถ้าได้แล้วก็คือพอเลิกเล่นเลยนะเพื่อนนะขออนุญาตหมุน auto นะ30 รอบนะเพื่อน bet 4 บาทนะทุกคนนะมาดูกันว่าเราจะได้กำไรกันหรือเปล่านะทุกคน ไอ้คูณมา16 บาท วันนี้นะคะเรามาในอีเห็ดของเราอุ้ย scatter scatter ทุกคน scatter scatter เข้าหรือเปล่า โอ้โห scatter ไม่เข้านะคะเพื่อนๆ คูณ ทุน100เดียวจะรอดหรือเปล่าวันนี้ เอ้ย2มา คูณ2โอ้โหได้มา4 บาท เฮ้ยกล้วยกล้วย กล้วยโอ้โห มา6 บาทเองทุกคนเหลือ90 บาทแล้วเนี่ยจะรอดหรือเปล่า มั่นหน้ามากนะคะเอาทุนมา100เดียว100กว่าบาทอ่ะ150กว่าบาทเองอ่ะวันนี้นะคะทุกคนนะ คูณ6มา132อ่ะอย่างน้อยก็ คืนทุนมาให้แล้วนะคะทุกคนตอนนี้นะเพื่อนๆ 132 บาทนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจะได้ โอ๊ยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะทุกคนนะเพื่อนๆที่แบบสนใจอยากลองเล่นนะลิงก์สมัครอยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะเพื่อนเราปักหมุดลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็มีอยู่203 บาทเนาะขอเพิ่ม bet ละกันเป็น bet 12 บาทไปเลยมาหมุนอัตโนมัติ30 รอบนะทุกคนนะ หมดก็คือหมดเนี่ยหมดก็คือหมดละกันได้ก็คือได้อะวันเนี้ยนะคะทุกคนมาดูทุน150เนี่ยจะสามารถทำกำไรให้ได้หรือเปล่านะคะถ้าได้กำไรนี่เพื่อนๆที่งบน้อยทุนน้อยนี่เข้าไปเล่นกันตามกันได้เลยนะ เอ้ยคูณ4ไป ได้เท่าไหร่74 บาทนะเพื่อนๆ โอ้ย <laughs> โอ้ย รอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่า คูณเอ้ย เอ้ยสวย11 บาท ไข่มาทุกแถวเลยนะคะ26 บาทคูณ4ปึ๊บเท่าไหร่รอบนี้105 บาทนะคะเพื่อน scatter scatter มาเถอะ scatter มาแถวสุดท้ายแถวสุดท้ายหยุดอู้ยทุกคน scatter ไปแบบหน้าตาเฉยมากนะทุกคน โอ้โห มันจะได้กำไรก็ไม่ได้นะคะ เอ้ยหมา12 บาท โอ้โห15 บาท เอาล่ะมาอย่างนั้นแหละ scatter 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 โอ้ยกล้วยมา มา scatter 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 ไม่มาว่ะทุกคนทำไมวะ เอาละกล้วย เอ้ยมา23 บาททุกคน Scatter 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 ไม่มา โอ้โหทุกคนมา bet 20ไปเลยปั่นเองด้วยอะ ไม่ได้ก็ ไม่ได้แล้วแหละนะทุกคนไปหมุน auto ไป10ครั้งด้วยกันนะคะ เล่นแบบเล่นเอามันนะทุกคนไม่ซีเรียสสักเท่าไหร่ มา สวย มาแล้ว มาแล้ว เอ้ย100แล้วทุกคน กล้วยมาอีก10บาท มาอีก25บาททุกคน เอาดิครับ143 151บาท มาอีก10บาททุกคน มาอีก35โอ้โห มาอีก10บาท206บาทแล้วเพื่อนๆคูณ4ปึ๊บ824บาทสวยๆจ้าวันนี้ค่ะทุกคนโอเคนะคะตอนนี้ก็คือได้กำไรมาเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนก็ อ่ะอย่างที่บอกไว้นะขอไม่เน้นกำไรก็แล้วกันนะวันนี้ก็คือได้กำไรแล้วน้อยนิดก็ถือว่าเป็นกำไรนะ800เดี๋ยวขอปั่นอีกนิดนึงก่อนก็แล้วกันมา60บาท โอ้โห เอ้ยชึบ มาโอเคทุกคนเดี๋ยวเรานะจะพอแค่นี้ก็แล้วกันนะถ้าเพื่อนๆนะสนใจอยากมาลองเล่นนะก็คลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์นะเข้าไปสมัคร user กันได้เลยเนาะสำหรับวันนี้นะเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะเพื่อนบ๊ายบาย